ในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ว่าเป็นความรู้พื้นฐานในการเตรียมตัวที่จะสอบในรอบนี้ ถึงแม้ว่าในบางตำแหน่งเนี่ยจะบอกเอาไว้ว่าขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนั้นเนี่ยจะไม่ปรากฏหัวข้อที่บอกว่าท่านจะต้องรู้เรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่ยังมีหัวข้อหนึ่งที่อยู่ท้ายก็บอกว่าความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่ท่านสมัครเข้ารับการสรรหา ท่านจะต้องรู้ พอดูคำว่าความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่ท่านสมัครเข้ารับการสรรหาเนี่ยไปดูลักษณะงานของท่านเนี่ยท่านต้องทำงานสอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ของท่าน ท่านต้องทำงานสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล นั่นก็หมายความว่า ในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติหน้าที่ราชการถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานในการทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาที่ท่านจะนำไปใช้ในการเตรียมตัวสอบเพื่อเริ่มต้นแบบนี้ครับว่าในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปัจจุบันเนี่ยเป็นแผนฉบับที่สิบสามและแผนฉบับที่สิบสามเนี่ยเวลาท่านไปทำข้อสอบนะก็เป็นไปได้ครับที่ข้อสอบจะถามว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่ในระหว่างช่วงปีพศไหนเหมือนคำถามจะไม่ยาก แต่ถ้าหากว่าท่านถูกแนะนำถูกชี้แนะไปว่า จุดนี้นะเป็นจุดที่จะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เป็นจุดที่จะเป็นคำถามในห้องสอบ แล้วท่านต้องตอบได้ อย่างถามถึงว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันเนี่ยใช้ระหว่างปีพศไหนถึงปีพศไหนถ้าหากว่าท่านไปไล่ช่วงระยะเวลาในการใช้แผนเนี่ยจากปี สองพันห้าร้อยสี่ แผนเขาจะใช้ช่วงละสามปี และก็เป็นการใช้ต่อเนื่องมาเอ้ยแก้ไขครับใช้ช่วงละห้าปี แล้วก็เป็นการใช้ต่อเนื่องมาห้าปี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  จนถึงฉบับที่สิบสอง ประกาศแรกบอกห้าปีครับแต่มีการขยายครับ ข้ามไปนะถ้ามาทำความเข้าใจในแผนที่สิบสามเลยเนี่ย ท่านจะเกิดความเข้าใจว่า ก็ห้าปีห้าปีเหมือนกันนั้นยกเว้นแผนสิบสอง ห้าบวกหนึ่ง เพราะแผนสิบสองเนี่ยมีการขยายเวลาอีกหนึ่งปี แผนสิบสาม ห้าปีก็คือช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือคำตอบว่าถ้ากรณีท่านไปเจอคำถามว่า แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันใช้ระหว่างปีพศไหน คำว่าฉบับปัจจุบันก็คือฉบับที่สิบสาม ปีพศคือสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหรือท่านอาจจะเจอคำถามในห้องสอบตรงนี้ครับว่า แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันเนี่ยใช้ระยะเวลากี่ปี ถ้าถามว่าใช้เวลากี่ปีคำตอบครับเนี่ยจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบก็คือระยะเวลา ห้าปีพศที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นพศตามปีงบประมาณปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงปีสองพันห้าร้อยปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระยะเวลาในการใช้แผนนี้เนี่ย ห้าปีครับ อาจเจอคำถามในห้องสอบที่ถามถึงหนึ่ง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่เท่าไหร่ตอบสิบสาม สอง เขาอาจจะถามช่วงปีงบประมาณในการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติว่าใช้ระหว่างปีงบประมาณไหนถึงปีงบประมาณไหนคำตอบก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อย หกสิบหกถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ท่านเขียนตามได้เลยนะครับ สาม คำถามในห้องสอบอาจจะถามว่า ระยะเวลาในการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยระยะเวลากี่ปี ใน แผน ก็ไม่ได้บอกไว้ว่าใช้กี่ปีแต่บอกช่วงพศไว้เนี่ยข้อสอบก็จะเอาตรงนี้ครับมาเป็นคำถามว่าท่าน มีการมองภาพองค์รวมในแต่ละเรื่องอย่างไรก็คือระยะเวลาห้าปี ตรงนี้ครับ เป็น เรื่องที่ท่านจะต้องรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในภาพรวมของแผนครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่สิบสาม จะมีทั้งหมดอยู่สิบสามหมุดหมายการพัฒนา เมื่อก่อนจะใช้คำว่าประเด็นยุทธศาสตร์หรือยุทธศาสตร์ของการพัฒนา แต่ฉบับนี้นะครับใช้คำว่า หมุดหมายครับ สิบสามหมุดหมายการพัฒนา และในสิบสามหมุดหมายของการพัฒนาเนี่ยก็จะจัดแบ่งหมวดหมู่ออกเป็นสี่มิติครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจวันนี้เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจครับว่าสิบสามหมุดหมาย เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ในมิติที่หนึ่งครับจะเป็นมิติเรื่องของการผลิตแล้วก็การ บริการเป้าหมายครับ เรื่องของการผลิต เรื่องของการบริการ มิติที่สองครับจะเป็นเรื่องของโอกาสและก็ความเสมอภาค ในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม มิติที่สามจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มิติที่สี่จะเป็นเรื่องของการผลักดันการพลิกโฉม ประเทศไทย สี่มิติครับ กระชับหนึ่งเรื่องของการผลิตการบริการ สองเรื่องของโอกาสความเสมอภาคสามเรื่องของความยั่งยืน สี่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการพลิกโฉม ภาพจำที่ท่าน สามารถที่จะทำความเข้าใจ โดยที่ท่านอาจไม่ต้องท่องจำจากตัวหนังสือ เพราะด้วย เหตุและผลหลายๆอย่างครับว่า สิ่งที่ท่านอยากจะจำน่ะท่านจะลืม และสิ่งที่ท่านอยากจะลืมท่านกลับจำและหากว่าท่านพยายามจำมากๆครับ อย่างโทรศัพท์ที่ท่านใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับ ท่านถ่ายภาพ สะสม ความจำให้กับเครื่องโทรศัพท์ของท่าน สะสมความจำให้กับคอมพิวเตอร์ให้กับ โน้ตบุ๊กของท่าน iPad ของท่าน สะสมนานเข้านานเข้านานเข้าเป็นไงครับ ความจำเต็มครับ เต็มแล้วเป็นยังไง มันใช้ไม่ได้มัน error มันค้าง สมองของคนเรามีระบบกลไกในการทำงานคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนกันเลยครับ หากเราจำเข้าไปมากๆครับจำเข้าไปมากๆ แล้วท่านก็จะ ค้าง error เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยครับ นี่ทำยังไง แล้วก็ซิปครับ ให้ข้อมูลมันมัน บีบอัดข้อมูลให้มันเล็กลง กระชับความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่าสี่มิติในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับปัจจุบันเนี่ย เริ่มต้นอย่างไร ท่านลองนึกภาพจำครับว่าก่อนที่ท่าน สมมติว่าท่านจะเป็น เป็น เป็นเจ้าของประเทศเนี่ย ท่านอยากจะ เปลี่ยนแปลง ประเทศอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ท่านทำยังไง ใกล้เข้ามาอีกครับ ท่านอยากเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้า ท่านจะทำยังไง ต้องเริ่มต้นจากการผลิตก่อนมีสินค้าก่อนหาของมาขายก่อน หาหาก่อนว่าท่านจะจะขายอะไรต้องมีสินค้าก่อนต้องมีการผลิตก่อน การขายเนี่ยเราขายสินค้าที่เป็นสินค้าก็ได้ หรือไม่ใช่สินค้าที่สัมผัส แต่ต้องได้แต่เป็นการขายการบริการ ที่เป็นการบริการเป้าหมาย service นี่คือมิติที่หนึ่ง เมื่อมีสินค้า เมื่อมีการบริการที่เป็นบริการอย่างมีเป้าหมายแล้วเนี่ย ซึ่งสินค้าที่ที่อยู่ในหมุดหมายของการพัฒนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าเรื่องของการเกษตร เรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า ในเรื่องของการแพทย์เรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของ การลงทุนเรื่องของโลจิสติกส์ เรื่องของศูนย์กลางอิเล็กทรอนิกส์นี่คือผลิตภัณฑ์นี่คือสินค้า ที่จะนำออกไปสู่ตลาด ในภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีนายกปลูกการเกษตรมีนายขอเรื่องของการท่องเที่ยวหรืออาจจะมีนายคอนายงอทำการเกษตรด้วย ระบบเศรษฐกิจในบ้านเราก็คือใครใครค้าค้าใครใครขายขาย ได้ทำยังไง มีหลายคนทำการเกษตรมีหลายคน ทำการท่องเที่ยวมีหลายคน ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ามีหลายคนที่มีความสามารถเรื่องของการแพทย์เรื่องของสุขภาพ มีหลายคนที่ดำเนินการเรื่องโลจิสติกส์มีหลายคนที่ทำเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ ทำยังไง เราก็มาสร้างโอกาสสร้างความเสมอภาพสร้างความเท่าเทียมกันเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นหมุดหมายที่จะสร้างโอกาสแล้วก็สร้างความเสมอภาพเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ การทำให้เกิดวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม เกิดพื้นที่ที่ปลอดภัยเกิดเมืองอัจฉริยะ ขจัดความยากจนข้ามรุ่นลดลงคือต้องการให้เกิดความเสมอภาพต้องการให้เกิด ความเท่าเทียม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เท่าเทียมในทุกๆแบบไม่ใช่เป็นเป็นการของการ ดำเนินการที่ ที่ให้ความเท่าเทียมหรือไม่ใช่ว่าให้ให้เท่ากันทั้งหมดแต่ เขาก็จะเป็นหน้าที่ของปัจเจกบุคคล ความเหมาะสมในแต่ละคนเห็นไหมมีความเหมาะสมเพียงพอและเหมาะสม ท่านอาจจะเคยเห็นภาพครับที่มี ภาพตัวอย่างของความเท่าเทียม มีคนที่หนึ่ง แล้วก็มีคนที่สอง แล้วก็มีคนที่สาม ที่ตัวเล็กลงมาแล้วก็มีคนที่สี่ที่ตัวโตๆหน่อย สี่คนนี้ไปยืนอยู่ข้างกำแพง ไปยืนอยู่ข้างกำแพง ถ้าให้ความเสมอภาพกับทุกคนในข้างกำแพงนั้นเนี่ยข้างในกำแพงนั้นเขาก็มีการแสดงสนุกสนานอยู่ สี่คนนี้ ไปยืนอยู่ข้างกำแพงเพื่อที่จะดูการแสดง ความเสมอภาพความเท่าเทียมถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยได้ เก้าอี้ ที่สามารถเหยียบขึ้นไปแล้วก็ ทำให้ ความสูงของเขาเพิ่มขึ้นน่ะ ถ้าทุกคนได้เก้าอี้เท่ากัน คนนี้ก็ได้เก้าอี้ ขนาดเท่ากัน คนนี้ก็ได้เก้าอี้ขนาดเท่ากัน คนนี้ก็ได้เก้าอี้ขนาดเท่ากัน ทุกคนสี่คนนี้ได้เก้าอี้ขนาดเท่ากัน มันต่างกันตรงไหนกับที่เขายืนอยู่ปกติ มันก็ไม่ต่าง ถูกไหม แต่ความเท่าเทียมความเสมอภาค ในแผนเนี่ยอย่างเหมาะสมเน้นปัจเจกบุคคล ตามความเหมาะสมเป็นรายบุคคล คนที่ตัวสูงก็อาจจะเอาเก้าอี้ที่มันต่ำหน่อย คนที่ตัวต่ำ ก็เอาเก้าอี้ที่สูงขึ้น เพื่อให้เขาสามารถที่จะมามองเห็น เท่าเทียมกัน ก็ตามขนาดของคนครับก็จะเป็นประมาณนี้ ในประการต่อมาครับ เมื่อเรา สร้างโอกาสสร้างความเสมอภาพแล้วเนี่ย ไม่ใช่เกิดชาตินี้ใช้ชาตินี้ชาติเดียว รุ่นลูกรุ่นหลาน รับกรรมต่อไม่ใช่อย่างนั้นครับ ในมิติที่สามเนี่ยเขาต้องการให้เกิดความยั่งยืนครับ ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีเศรษฐกิจที่หมุนเวียนสังคมคาร์บอนต่ำ ลด ความเสี่ยงและก็ผลกระทบจากภัยธรรมชาติและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศ พยายามรักษา สภาพภูมิอากาศหรือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเอาไว้ ให้มันเกิดความยั่งยืน แล้วก็ใน มิติ ที่สี่คือต้องการให้เกิดการพลิกโฉมประเทศต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไทยจะต้องมีกำลังคนที่มีสมรรถนะสูง คำว่าสมรรถนะก็คือทักษะในการใช้ชีวิต ขีดความสามารถ ในการใช้ชีวิต ในการทำงานในการแสดงออก หรืออาจจะบอกว่ามีพฤติกรรม ที่เหมาะสมในแต่ละตำแหน่งสาขาอาชีพ เรียกว่าสมรรถนะสูงคือมีพฤติกรรมที่ ที่ดีมีทักษะในการทำงานมีทักษะชีวิตมีทักษะในการ เป็น บุคคลที่ มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในแต่ละเรื่องในแต่ละด้านตามความถนัดของตน มุ่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตอบโจทย์การพัฒนาแห่ง อนาคต แล้วก็มีภาครัฐเนี่ยจะต้องเป็นภาครัฐที่ทันสมัยครับ ทุกวันนี้เราเอา อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้เอาระบบ อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ในหลายๆกิจกรรมครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ตาม กฎหมายก็ให้เราเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ เพื่อให้เกิดความโปร่งใส การเปิดเผยข้อมูลเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้น และก็ตอบโจทย์ของประชาชนให้เป็นมิติที่ที่สิบสาม ซึ่งในรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับท่านจะต้องรู้ก่อนครับว่า วัตถุประสงค์และก็เป้าหมาย ของการพัฒนา ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามเนี่ย มีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมายอย่างไร เข้าใจวัตถุประสงค์เข้าใจเป้าหมายก็เข้าใจเจตนา ว่าเอ๊ะแผนฉบับนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายอย่างไร สิ่งที่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ การพลิกโฉมประเทศไทยครับ สังคมก้าวหน้าเศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน มีคำว่ายั่งยืนเข้ามา พลิกโฉมประเทศไทยด้วยครับ สังคมก้าวหน้าครับเศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายหลักของแผนเนี่ยอยู่ห้าเป้าหมาย คำว่าเป้าหมายมันกับเป็นภาพฝันนะ เป้าหมายเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้น เป็นความใฝ่ฝันที่อยากจะให้เกิดขึ้น ในแผนสิบสามนี้เนี่ย ต้องการที่ให้เกิด ภาพฝันต้องการให้เกิดก็คือเกิดการปรับโครงสร้างการผลิต สู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม คำว่านวัตกรรมคืออะไร เคยมีคำถามในห้องสอบครับ สามพยางค์นี้นวัตกรรม ไปตั้งเป็นโจทย์เป็นคำถาม สามแค่สามพยางค์นะครับ แล้วตัวเลือกก็ให้ท่าน หาคำตอบว่า ท่านเข้าใจว่านวัตกรรมเนี่ยคืออะไร คำว่า นวัตกรรมนะครับ มันคือสิ่งใหม่ครับ สิ่งใหม่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของสิ่งที่มีคนคิด ขึ้นมาใหม่เท่านั้น แต่อาจเป็นการต่อยอด จากสิ่งที่มีอยู่เดิม แล้วเอามาพัฒนาเอามาปรับปรุง ให้เป็นสิ่งใหม่ ให้มันแตกต่าง นี่เรียกว่าเป็นเป็นนวัตกรรม ซึ่ง เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดครับว่า คำว่านวัตกรรมเนี่ยคือคืออะไร ประการต่อมาครับ การพัฒนาคนสู่โลก ยุคใหม่ เขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน คำว่าโลกยุคใหม่ ทุกวันนี้นะครับ หลายคนใช้ชีวิตอยู่กับโลกโซเชียลครับ หลายคนครับ มีโลกส่วนตัว ที่เป็นการสื่อสารพูดคุย แลกเปลี่ยนในเรื่องของ โซเชียลในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันเรามีแม้กระทั่ง ห้างสรรพสินค้า ที่เป็นห้างสรรพสินค้า ออนไลน์ มี ระบบในการ ไลฟ์ระบบในการ stream เพื่อที่จะให้ ลูกค้าเข้ามาชมออนไลน์ได้แล้ว เป็นโลกยุคใหม่ที่ที่จะเกิดขึ้น เป้าหมายที่สิบสามเป้าหมายที่เป้าหมายของแผนที่สิบสามครับ ในในเป้าหมายที่สามเนี่ย มุ่งสร้างสังคมแห่งโอกาสแล้วก็ความเป็นธรรมครับ ประการที่สี่ครับ เปลี่ยนผ่านการผลิตการบริโภคไปสู่ความยั่งยืน แล้วก็ประการที่ห้าครับ สร้างเสริมความสามารถของไทยในการรับมือกับความเสี่ยงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงภายใต้โรคอุบัติใหม่ ซึ่งใน รายละเอียดในแต่ละเป้าหมาย ในแต่ละหมุดหมาย ท่านไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้ ท่ามกลาง โอกาสท่ามกลาง ช่วงจังหวะที่ท่านมีโอกาสที่จะ สรรหา เข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้นะครับ ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ เรียนรู้ออนไลน์ เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ เพราะพี่วุฒิเชื่อว่าการเรียนรู้ออนไลน์เป็นวิธีการที่จะทำให้ท่านสอบได้ สะดวกประหยัด ครบถ้วนทุกขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อิสระของผู้เรียนครับ และพบกันใน ห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ